สวัสดีครับ ผมชายสามารถ วันนี้ลุงมาทำอะไรครับ
มารักษาตัว
รักษาตัว แล้วตอนอยู่บ้านลุงทำอะไรครับ
เป็นหมอยา
หมอยาครับหมอยานี่เจอสาวเยอะไหมครับ
เยอะ
แล้วลุงทำยังไงครับ
ก็พูดดีๆกับเขา
พูดดีๆ แล้วแล้วเจอสาวต้องทำท่ายังไงครับ
<laughs> ทำท่า
เสยผมเสยผม
ไม่ไม่เคย โอ้ยทำท่า
โอ้ยลืม
เอ้ยเอ้
อย่างนี
มุกแล้ว
้
อ่า
ยแน่แล้วลุงมีวิธีรักษาชายสามารถไหมครับ
เอาไปถาม ทำมารักษาได้
อ่า
มี
รักษาผมมันมีอาการอย่างเงี้ยนะครับ
เอ้ย
มีปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนกระสับกระส่ายคล้ายจะเป็นลมถ่ายไม่ค่อยออกคีบก้อนเดียวเป็นน้ำอะลุงมีรักษาไหมครับ
นี่
มีเกียร์ตาย
แน่ มียันที่ท่านี้ใช่ไหมครับ โอ้แล้วลุงนี่ เวลา รักษานี่ลุงต้องใช้ยาอะไรบ้างครับ
เครือสวรรค์
เรือสุวรรณ อ๋อแล้วเวลาที่ผมแบบเป็นไข้ปวดหัวนี่ต้องทำรักษายังไงครับ
ถ้ากินยา
ยา
พวกที่เขาอยาก ไอ้ ที่เขาเรียกอะไรยาอะไร ที่มันปวดหัว
อ๋อปวดหัวนี่ไม่ต้องเซิร์ฟผมใช่ไหมครับ
มันไม่
ต้องเซิร์ฟผมอย่างต้องเซิร์ฟผมอย่าง
<laughs> แต่ว่าชายสามารถรู้สึกว่าร่างกายจะไม่ค่อยดีเลยครับ
ปวดหัว
มันรู้สึกว่าเจอผู้หญิงปุ๊บมันตึกตักตึกตักตึกตักเลยครับ
โอ้
ชายสามารถรู้สึกว่าโอ้ยมากเลยครับ มียารักษาไหมครับ
ใช่ครับ อันนั้น นี่
อ่า แล้วต้องรักษาไงครับ
ไม่ใช่เราก็พูดดีๆกับเขา
อ่าพูดดีกับเขา อ่า แล้ววิธีมีไหมครับจะ
หาย
พูดพูดยังไงครับ
บ้างไง
พูดยังไงครับ
ว่าไง
พูดพูดกับเขายังไงครับ พูดดีๆกับเขายังไงครับ
โอ้ก็ถาม ถามบ้านอยู่ไหน
อ่า บ้านอยู่ไหน
เอออยู่อำเภออะไร
อ่า
อยู่จังหวัดอะไร
อ่า
อยู่บ้านสบายไหมเราก็พูดกัน
อ่า
คือมันมีหลายอย่าง
โอ้ อ่า หลายอย่างนะครับแม่ชายสามารถรู้สึกดีใจอย่างเกินอ่า
เราก็ชอบนะ
อ่า
เราชอบเราก็ดีใจคิดว่าเราดีใจมาก
อ่า
นี่แหละ
แหม
ไอ้ถ้าเราชอบเขาเราก็พูดกันแต่ว่า ถามบ้านเมืองเขา อยู่ที่ไหนบ้าง ว่ามีแฟนหรือยัง ถามเขา
อ๋อ แล้ว ไอ้โรคโรคโรคเวลาขี้เป็นก้อนเยี่ยวเป็นน้ำมีรักษายังไงล่ะครับ
ไอ้นั้น ตาย
<laughs>
มันไม่ใช่มันจะบอกว่าปกติ เอาเอาเอาไหมเอาไหม มันต้องบอกว่าต้องขี้เป็นน้ำเยี่ยวเป็นเอ่อเยี่ยวเป็นน้ำ
อ่า โอ้ชายสามารถรู้สึกดีใจมากเลยขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิธีนี้ไปรักษานะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับตา
ครับ
แล้วคุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อกองครับ
อ๋อออกชายสามารถขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ